วัสดีค่ะแซ่บแบบ MOM มาแล้วนะคะ วันนี้มาดูค่ะ ผัดซีอิ๊วค่ะ ผัดซีอิ๊วง่ายๆสไตล์ MOM มีผักอะไรในตู้เย็นก็ใส่ลงไปค่ะ นี่เห็นไหมนี่ค่ะ เส้นนี่ติ๊กใช้อะไรรู้ไหมเนี่ยค่ะ เนี่ยเลย สำหรับคนอยู่เมืองนอกนะคะ หรืออยู่เมืองไทยหรืออยู่ไหนในโลกนี้ถ้ามีแผ่นนี้นะคะ ใช้แทนเส้นผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่เราได้เลย เหนียวนุ่มอร่อยเหมือนกันค่ะ ไปลองดูนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยเลยผัดซีอิ๊ว จากแผ่นปอเปี๊ยะสดค่ะนะคะ เอามาตัดตัดตัดแล้วเอามาแช่น้ำค่ะ ใช้ได้เหมือนกันเลยอร่อยนุ่ม สุดยอดมากไปลองดูนะคะ นะนี่ค่ะ แผ่นนี้เลยเนี่ยที่เราใช้ปอเปี๊ยะห่อปอเปี๊ยะสดห่อ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยใช้แผ่นนี้เลยนะคะ เอามาผัดเป็นผัดซีอิ๊วค่ะ ง่ายๆ ไปค่ะ สวัสดีค่ะแซ่บแบบ MOM มาแล้วจ้า วันนี้ได้อะไรกินมาดูกัน ได้ผัดซีอิ๊วค่ะ สไตล์ MOM เนาะผัดซีอิ๊วสไตล์ MOM นะคะนี่ค่ะ เบิ่งค่ะ ฮู้บ่ว่าติ๊กใส่เส้นอีหยังในการผัดแทนเส้นใหญ่บ้านเฮา มาดูเลย นี่ค่ะ เนี่ยแผ่นปอเปี๊ยะสดนะคะ เอามาหั่นหั่นหั่นแล้วก็เอาไปแช่น้ำไว้นิดนึงแล้วเอาออกมาแล้วก็เอาอันเวลาเฮาก่อนเฮาสิผัดเฮาเอาน้ำมันลงบ่ให้เส้นมันติดกันนะคะก่อนเนาะ นี่ค่ะเราค่อยเอาไปผัดนะคะ ตอนที่เฮาแช่น้ำแป๊บเดียวค่ะ ประมาณนาทีบ่ถึงนาทีดอกว่าแต่มัน นิ่มเฮาก็เทน้ำออกแล้วเฮาก็เอาน้ำมันลงเหยาะนิดนึงแล้วก็คนๆๆให้เส้นบ่ติดกันนะคะ ก่อนที่เฮาสิผัด มันใส่ได้คุณ ใช้ได้เลย นิ่ม อร่อย ค่ะ มีผักอีหยังก็ใส่ลงไปค่ะมื้อนี้ใส่ถั่วหวาน ถั่วลันเตาถั่วหวานนะคะค่ะ เพราะว่าติ๊กบ่มีคะน้านะคะ ใส่ผักเท่าที่มีค่ะในบ้าน นี่ค่ะ อยากให้เบิ่งอ่ะ เส้นเขาจะแบบ เหมือนเส้นใหญ่บ้านเราเลยนี่ค่ะ ดัดแปลงเอาคุณคนอยู่เมืองนอกนะคะ หรือว่าอยู่เมืองไทยถ้ามีก็อยากลองก็ลองเฮ็ดได้ค่ะ เอาไปหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วเฮาก็เอาแช่น้ำค่ะ ใช้แทนกันได้เลยค่ะ มาเด้อค่ะ ฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งยุโรปนะคะ มื้อนี้เฮ็ด บ่แม่นอันกับข้าวบ่ได้หลายนะคะ อาหารจานเดียวง่ายๆเพราะว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ยุ่ง นะคะ เวียกบ้าน เวียก โอ้ หลายอย่างค่ะ นะคะ กินแล้วก็จะไปเฮ็ดเวียกบ้านต่อค่ะ นะคะ ฝากขอบคุณ ไม่ใช่ฝากสิ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้ติ๊กมานะคะ คนที่เข้ามาใหม่รอติ๊กแป๊บหนึ่งนะ ติ๊กกำลังไล่ไปมุงหลังคาให้นะคะ รอแป๊บเดียวนะคะ อย่าใจร้อน รอแป๊บเดียวเดี๋ยวไปค่ะ ไปช้าแต่ไปชัวร์ เนี่ยคุณ เส้นเขาจะแบบบ้านเฮาเลยอ่ะ วิธีแก้ง่ายๆนะคะ คนที่อยู่เมืองนอกเนาะ นี่แหละค่ะ เอาไปเฮ็ดกินเด้อค่ะ อยากเห็น นิ่มมาก ดูกันอีกรอบค่ะ เส้นนี้นะคะ ที่เขามาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวลุยสวนหรือว่าปอเปี๊ยะสด เฮ็ดสลัดโรล ใส่ได้เลยค่ะ เอามาตัดแล้วแช่น้ำ เอามาผัดค่ะ แซ่บเลย แทนได้เลยคุณ ผิดแต่บ่มีคะน้าค่ะ <laughs> อร่อย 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 คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ฝากไว้เท่านี้เนาะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ติ๊กด้วย เดี๋ยวติ๊กกลับไปหาทุกบ้านนะคะ จะไปส่งกับข้าวทุกหลังจ้า วันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย